ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลีน่าจัง พูดถึงเบลล่า หลังบุพเพสันนิวาส 2 ดัง สร้างรายได้ถล่มทลายกันเลยทีเดียวครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ที่ได้คู่พระนางอย่างเบลล่ารานี และโป๊ปธนวัฒน์กลับมาเจอกันอีกครั้ง โดยมีการเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดวันที่ 1 สิงหาคม 65 ก็ทำรายได้ทั่วประเทศไปถึง 191.99 ล้านบาท ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ โดยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวความรักในชาติภพใหม่ ที่นำพาทั้งคู่ได้มาพบกันอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีนักแสดงสมทบอีกมากมาย บอกเลยครับว่าสนุกสนานเข้มข้น คุ้มค่ากับเงินที่ซื้อบัตรเข้าไปดูอย่างแน่นอน แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนจะมีประเด็นดราม่าเบาๆ ออกมาซะแล้วครับ เพราะว่าลีน่าจัง จังจันยา ได้ออกมาไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกับแฟนคลับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ลีน่าจังพูดถึงเบลล่าประมาณว่าที่หนังเรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ดัง เพราะตัวเองนั้นช่วยโปรโมทให้ เนื่องจากก่อนหน้านี้ลีน่าจังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเบลล่ากับทางอดีตแฟนหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ นอกจากนี้ลีน่าจังยังได้พูดถึงทางผู้จัดเรื่องนี้อย่างหน่องอรุโนชาอีกด้วยว่าหน่องนั้นรวยแล้วก็อย่าลืมตนเองที่ทำให้หนังมีกระแสรวยเป็นพันล้าน โดยลีน่าจังพูดขึ้นว่าถ้าไม่มีคลิปที่พูดถึงนางก็ไม่เป็นข่าวทั่วทั้งประเทศ 3 วันติดต่อกัน แล้วหนังก็เข้าโรง คิดว่าจะดังแบบนี้ไหมล่ะ คนจะให้กำลังใจนางขนาดนี้ไหม คนไปดูแล้วก็แต่งชุดไทยกัน แม่ค้าออนไลน์เหมารอบ เพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายเข้าดูฟรี คุณหน่อง อรุโนชา รวยแล้วนะ ได้เงินเป็นพันล้าน อย่าลืมนะ คนนี้ทำให้เธอรวยนะ ทำให้มีกระแสรู้หรือเปล่า ไม่มีเราไม่มีทางได้เป็นพันล้านหรอก จะบอกให้รู้ไว้ เพราะแม่ไงที่ช่วยเขาเอาไว้ เรากลายเป็นหมาหัวเน่าเลย เบลล่า ฉันก็น้อยใจ คุณหน่อง รวยแล้ว อย่าลืมฉันนะจ๊ะ ถ้าไม่มีฉัน หนังคุณไม่มีทางได้เป็นพันล้านหรอก เอาเป็นว่าอย่าดราม่ากันเลยดีกว่านะครับ มาดูหนังเพื่อความบันเทิงกันดีกว่าครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ